ชมสดเจลีกฤดูกาล 2024 ที่ AIS PLAY ช่อง SIAMSPORT นัดที่ 38 นัดสุดท้ายศึกเจลีกฤดูกาล 2024 ตัดสินแชมป์กันยันแมตช์สุดท้าย เริ่มที่อุราวะเรดไดมอนส์ทีมอันดับ 12 ของตาราง เปิดบ้านพบกับอบิเล็กซ์นิงาตะ ทีมอันดับ 17 ที่ต้องการอีกเพียง 1 แต้มเพื่อการันตีการรอดตกชั้น ด้าน FC มาชิดะเซเวียอันดับ 3 ของตาราง ยังมีหวังลุ้นแชมป์ยกพลบุกคาชิมะแอนเลอร์สทีมอันดับ 5 ของตาราง ฝั่งพลธนูสีม่วงซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาที่เกมนี้ต้องชนะเท่านั้น และลุ้นให้โกเบไม่เสมอก็แพ้ ถึงจะปาดหน้าแซงคว้าแชมป์เจลีก ยกพลบุกกัมบะโอซาก้าทีมอันดับ 4 ของตารางคะแนน และจ่าฝูงเวสเซลโกเบ หากคว้าชัยได้จะคว้าแชมป์ทันที เปิดบ้านพบกับโชนันเบลมาเล่ทีมอันดับ 15 ที่รอดตกชั้นเรียบร้อย อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม เวลา 12 นาฬิกาบรรเลงเพลงแข้งเวลาเดียวกันทุกคู่ แชมป์เจลีกจะเป็นของใคร ห้ามพลาด ติดตามการถ่ายทอดสดเจลีกสุดยอดลีกแห่งเอเชีย ได้ที่ AIS PLAY ช่อง SIAMSPORT